อ่ะพี่นี่คือรถไถติดแอร์เหรอคะแล้วมันเป็นยังไงมันเย็นจริงปะ เย็นจริงไหมคะ
เย็น
อ้าวเหรอ โอ้แล้วใครคิดประดิษฐ์ขึ้นมา
ดูตามเขาทำ
อ๋อดูตามเขาทำแล้วก็เอามาทำเองประดิษฐ์ขึ้นมาใช่ไหมเป็นไงใช้ดีไหม ไม่ต้องตากแดดด้วย โอ้ทำมาได้กี่ปีแล้วคะเนี่ย
ทำเหรอ
เนี่ยติดแอร์ได้กี่ปีแล้ว
เพิ่งทำปีนี้
เพิ่งทำปีนี้ โอ้โหแล้วเราไปแบบอย่างเงี้ยแล้วคิดราคาพิเศษไหม
ไม่ เท่าเดิม
เท่าเดิมราคาเท่าเดิมอยู่ที่ไร่เท่าไหร่
สองร้อย
สองร้อยบาท
ครับ
ใช่ไหม โอ้ อะโอ้โหเย็นเลย <laughs> โอ้ เพิ่งหวานใช่ไหม
เพิ่งหวานเพิ่งหวาน
อ้าวแล้วเราได้มายังไงอะรถรถไถที่ว่าติดแอร์เนี่ยค่ะ
พอดีหลานมันทำเองครับ
อ๋อทำได้นานหรือยัง
หลาน หลานหลานหลานมันทำเพิ่งทำปีนี้แหละ มันสร้างเองไม่รู้หมดเท่าไหร่
อืม
ใช่ใช่
โหดีมากเลย
หลานมันทำเองมันดูใน YouTube ดูอะไรเงี้ยมันก็สร้างเองมัน มันทำอยู่ประมาณสองเดือนมั้ง
อืม
มันค่อยทำค่อยทำ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้เด้อ
เบอร์ไหนคะ
นี่แหละเดี๋ยวติดต่อกลับไปเจ้าของ YouTube ก็ได้หรอก
จ้ะ
เนาะเดี๋ยวได้ของเจ้าของ
อ้าว
YouTube ประสานงานมาครับครับ
ได้บางบุญละได้เลยบุญละถ่ายรูปชื่อเลย
มาเติมน้ำยาให้